สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องหนุ่มกานต์พากินนะครับเนาะ มาครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีนี่ครับ ซอยจุ๊ครับผม มีตับ มีจิ๊นนะครับ เนื้อครับผม ตรงนี้จะเป็นเนื้อควายนะครับผม เนื้อควาย ตึ๊ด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  นี่ครับ ทางเหนือเนี่ยจะนิยมกินเนื้อควายกัน ซอยจุ๊เนื้อควายนะครับเนาะ ตับ เนื้อมันจะคล้ายๆเนื้อวัวนะครับ แต่มันจะแดงกว่าเนื้อวัวหน่อยครับ เนื้อควายนี่ นี่ครับ กับแจ่วของเราครับผม นี่ผักสดครับ เก็บตามบ้านนี่เลยครับ ปลูกคนเดียวครับ มะแตงนี่ด้วยครับ แตงกวาเนาะ โอ้ ไผ่หอมด่วน โอ้ แต่อันนี้ซื้อจากตลาดมาเนาะ <laughs> มะเขือนี่ก็ปลูกคนเดียว นี่มะระขี้นก แต๊ๆ เลย นี่ น้อยๆ เงี้ย ตามข้างรั้วครับ ออกคนเดียวมันครับ นกถ้าจะมาขี้ใส่ <laughs> แล้วมันออกคนเดียว เนี่ยครับ มะระขี้นกของแต๊ มาครับท่านผู้ชม ไป ยอกก่อนเนาะ เพี้ย น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วเพี้ยเฮา โอ้ย โคตรอย่างขมครับ ก่อนจะกินนะครับผม มาครับ ต้องใส่สักหน่อยครับ เดี๋ยวก่อน ต้องบังก่อน โอ้ ดู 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 จะแกะจะออก เอาสักมื้ออี้ก็พอแล้วครับ เพื่อความเจริญอาหารเนาะ กินแล้วเนี่ยฮ้อนต๊องวาบๆ อ่ะ โอ้ย กำแรกนี่นายใจ๋หน่อยเนาะ กึ๊ดเมินหน่อย กำต่อไปลื่นคอครับผม โอ้ อื้อหือ บ่ลุก บ่ลุก เนี่ย ข้อหนึ่งของ ไป สักอันกัน นี่ครับผม ตุ้มหมอแล้วแต่ฮะ จิ๊นกับเหล้าเนี่ยตึงเป๋นของกู้กั๋นครับ บ่ว่าจะตี้ไหน ใส่ข้าวก่อน เนาะ นี่ มาเป๋นชูชิเลยครับ จิ้มแจ่ว มันต้องวาบๆ ครับ เมื่อกี้ สแกน ก็ขม ของธรรมชาติครับ มะระขี้นกนี่ ของนกแต๊ๆ เลย ได้จะมาขี้ซอยไว้ต๋ามก้างหัว มันได้ออกเนาะ อย่างฟินครับ มะเขือนี่ปลูกคนเดียวครับ ออร์แกนิกหมด ฮ้อนเกินครับท่านผู้ชม เหงื่อบ่ออกอะ ดูครับ ช่วงนี้เหงื่อสุดยอด ความร้อนเยอะเกิน นี่ครับ พันจิ๊น พันตับ มาอี้เลยครับ คำนี้ครับ นี่ใส่มะระขี้นกเข้าไปหน่อย นี่ครับ มาเลยครับผม คำนี้มันจะเน็ตแต๊ๆ ครับ ขอยกนิ้วกัน เหมาะ ผักมีนักเกินครับ บ่ฮู้จะกินหยัง นี่ครับ คู่หูดูโอ มามารอบ แปะเข้าไป วางเข้าไปครับ สักสองหน่วย บำรุงเลือดดีนะครับเนี่ย หมากฮอยนี่ ตางเมืองผมนี่จะว่าหมากฮอยเนาะ ตางภาคกลางจะว่ามะระขี้นกเนาะ นะ ยกนิ้วรอบ เนาะ เข้ากันดีนะ มันขม มันขมหวานครับ หอมต้องว่าแบบ ใส่โบกครับ ติดใจครับผม คร่าวๆ ต้องแอบๆ ครับ ได้มีเรื่องรู้เรื่องเล่าอย่างนี้มาแล้ว เดี๋ยวโดนปิดช่องนะครับ <coughs> นี่ครับผม เอาว่าน้ำลำไยดีกว่าเนาะ จะดีกว่าเนาะ โอ้ย ใส่กำ ฮ้อน อุ้ย สมัยตัว ฮ้อนนะ ดูครับ ความฮ้อน ตอนนี้ได้ 40-50 องศาครับท่านผู้ชม พอแล้วครับ สองบก กินข้าวลำ นอนหลับม่วนเนาะ เมื่อคืนมันจั่งหลับบ่ค่อยเต็มอิ่มนะ หลับบ่ค่อยสนิท ใส่สักบกสองบก เข้ามา มันได้กินกู้วันครับเนาะ เหล้ายาป๋าปิ้ง มันเมินกี่เตื้อ มีใจแค่อยากจะกิน ได้กินจนติดนะครับ โอ้โห แง้มแต่เยะ โอ้โห ปั่น นี่ครับ ใส่มะฮวยหน่อยเนาะ ตัว ฟินดีแต๊ ว้า นี่ตีนใหญ่แต๊ครับนี่ โอ้โห คู่เคียงกันมาเลยครับ นี่ครับ กับน้ำจิ้มแจ่วของเรา ควักเข้าไปครับ จุ่มครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยที่คนมากินดิบด้วยนะครับเนาะ เป็นความชอบใครความชอบมันเนาะ ใหม่ๆ ผมก็กิ๋นบ่จ้างนะ ซอยจุ๊เนี่ย กิ๋นไปกิ๋นมา โอ้ ยาม ทีแรกเปื้อนจวน บ่าเดี่ยวเฮาเป๋นคนจวนเปื้อน จวนเปื้อนมากิ๋น โอ้ เปื้อนออกยอมอะ กิ๋นเจือเกินนี่ กิ๋นแล้วเดี๋ยวได้ไปถ่ายพยาธินะเนอะ หมั่นถ่ายพยาธินะ กิ๋นของดิบของเนี่ย ซ้ำหน้าหงหน้าหอนเนี่ยเนาะ เหลือมมากๆ ครับ เหงื่อ เนี่ยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเนอะ เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจกันนะ ขอบคุณแต๊ๆ ครับ จะทำคลิปแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ เนาะ อันไหนดีบ่ดี ก็คอมเมนต์บอกกันเนาะ ปรับปรุงตรงไหนเนาะ นี่ครับ ม่วนครับ มาอู้จ๋ากั๋นเนาะ ท่านผู้ชม เวลาว่างๆ เนาะ เฮาก็มาอู้จ๋ากั๋น ตวยกั๋นเนาะ สะระแหน่ หอมด่วน บ้านผม <laughs> หอมบ่เหมือนกั๋น ฝนตรงนี้ต้องปะตกท่านผู้ชมฮ้อนฮ้อนมาก 2-3 วันก่อนก็อ่อยอ่อยไปแล้วจะปะตกแล้วแค่ปีนี้เนาะ <laughs> ได้แค่อ่อยอย่างเดียวอะ เหงื่อไหลครับ ฮ้อนเกิน ดูครับ ใส่ไป2บล็อกดูดข้าวดีขนาดนั้นครับ มาครับ คำสุดท้ายครับ น่าจะเหลือประมาณนี้แล้ว คงมาตกไปที่ไหนเนาะ <laughs> นี่เลยครับ ควักเจลออกมาครับ นี่ครับ ติงติงติงครับ มันขมนะขมหวานครับ เหมาะแต่เข้ามาเนี้ย มีหลายอย่าง ฮ้อนต้องวับแบบตะกี้นี่กินเข้าไปบล็อกแรก ตึงฮ้อนตึงเผ็ดครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชม มาครับ วันนี้ก็หมดลึงแล้วครับ ตึงข้าว <laughs> ตึงข้าว ตึงจีนครับผม เหลือแค่ผักกับ <laughs> แจ่วครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องหนุ่มกานต์พากินเนาะ ขอบคุณแต๊ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม ครับ